ราะว่าผมจะเก็บพลังงานให้กับอาทิน่า Exclamation นะครับ อือหือ มูละโอ้ย เก็บไปสองเลยนะครับทุกคน โอ้โหซุยเกียวเขาไม่ธรรมดาจริงๆนะครับ เอาละครับก็ขอสวัสดีเพื่อนๆทุกคนด้วยนะครับผมเหล่าเซนทุกท่านนะครับ ผู้ติดตามทุกคนแล้วก็คนที่ผ่านทางเข้ามาด้วยนะครับผมสำหรับคลิปนี้นะครับ ก็จะมาจากมีคนเคยคอมเมนต์นะครับว่ามีคลิปรีวิวเวอร์โก้อัศมิตาไหมนะครับ แต่ว่าช่วงนั้นเนี่ยยังไม่มีเวลาทำให้เลยนะครับผมก็เลยว่าเอ้าวันนี้แหละ เดี๋ยวลองจัดทีมอัศมิตาไปลุย pvp แล้วกันเนาะจะได้พอได้รู้วิธีการเล่นคร่าวๆนะครับ ว่าจะเป็นยังไงทีนี้พอจะจัดทีมเนี่ย ก็ยังนึกไม่ออกนะครับว่าจะจัดทีมยังไงดีเอาตัว damage ตัวไหนมา combo อะไรนะครับ ก็เลยว่าจะจัดทีมให้มันแบบ แต่ละตัวเอามา support อัศมิตาแล้วกัน skill มันจะเหมือนทำงานร่วมกันไปด้วยกันได้อะไรประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวขออธิบายเริ่มต้นที่ตัวแรกเลยนะครับทุกคนอย่าง Gemini d e p t e l o s นะครับ ตัวนี้เอามาทำไมนะครับทุกคนจริงๆอาจจะมีคนว่าแบบนี้นะครับโอ้ยตัวนี้มันติด meta นะครับ มัน awake แล้วมันตีแรงก็เลยเอามาไง เดี๋ยวไม่ชนะอ่ะก็ส่วนหนึ่งนะครับผมแต่ว่าเราอยากใช้ skill นะครับของเดฟเทลอสในการสลับความเร็วนะครับเดฟเทลอสนี่มันเร็วมากเลยนะครับทุกคนผมจะ อยากใช้ skill สลับความเร็ว ให้อัศมิตานะครับมาเปิด skill ก่อนเป็นหลักนะครับ ส่วนเรื่องการโจมตีหมู่แรงๆของเดฟเทลอสเนาะอันนี้ก็ อ่ะมันก็ช่วยไม่ได้จริงๆนะครับมันเขาเขาตีแรงจริงๆนะครับ ก็เลยว่าเออเอามาเป็นตัว damage เสริมแล้วกันนะครับ ต่อมานะครับก็จะเป็น Hades Alone นะครับผม Lost Canvas เนาะอันนี้เอามา combo ยังไงนะครับ คืออันนี้ไม่ได้ combo กับเวอร์โก้หรอก แต่ว่า บางทีผมไปเจอทีมที่แบบเป็นพวกธานาทอสนะครับ พวก เซราฟีน่าเนาะที่เขาจะปล่อย skill auto ได้นะครับ แบบมีเกจอยู่หัวนะครับผมถ้าเกจเต็มแล้วเนี่ยเขาก็จะระเบิดพลังอะไรแบบนี้นะครับ ซึ่งดูจากทีมที่ผมเอามาแล้วนะครับ มันก็จะค่อนข้างบางนิดนึงเนาะไม่มีตัวซับ damage อย่างพวก ทอรัสฮาเดสชุนพวกนี้นะครับผมก็เลยว่าอ่ะใช้ skill เปิด Lost Canvas ของ Hades Alone ช่วยทำให้พวกเซราฟิน่าหรือว่าธานาทอสนะครับระเบิดได้ช้าลงก็ยังดีนะครับผมถัดมามาก็มาที่ตัวหลักเลยนะครับอย่างเวอร์โก้นะครับผม skill หลักๆนะครับที่เราจะใช้ของเวอร์โก้นะครับผมก็จะเป็นนี่ครับ วงล้อระบำเทวะนะครับทุกคน ขอพูดแบบรวมๆเลยแล้วกันนะครับ เดี๋ยวไปดูตอนเล่นมันก็จะเห็นเองมากขึ้นนะครับ ว่าเป็นยังไงเนาะ จะไม่พูดละเอียดมากไปนะครับ คือถ้าเขาปล่อย skill นี้นะครับผม skill ใช้หนึ่งพลังงานอันนี้แล้วนะครับศัตรูก็จะมีโอกาสนะครับได้คืนชีพไม่ได้ครับอ่าแล้วก็ บางตัวถ้า ติดสถานะของเวอร์โก้นะครับก็จะใช้ พลังงาน โจมตีไม่ได้เนาะ แต่ว่าพลังงานก็ต้องสองเม็ดขึ้นไปนะครับอ่ะพูดง่ายๆตัวไหนใช้ skill สองพลังงานขึ้นไปอ่ะ จะกดเปิด skill ไม่ได้ต้องตีธรรมดาเท่านั้นนะครับ ส่วนหนึ่งพลังงานแล้วก็ไม่ใช้พลังงานก็ตีได้ตามปกตินะครับแต่ว่าส่วนใหญ่ก็จะมีอ่ะสองพลังงานสามพลังงานขึ้นไปเนาะ พวกที่ใช้พลังงานน้อยๆก็อาจจะ รอด skill นี้ไปนะครับ ถัดมานะครับ Athena Exclamation จะใช้ skill ของไอโอเรียเป็นหลักนะครับผมเพราะว่า skill ของไอโอเรียเนี่ยนอกจากจะทำให้ตัวเขาเองนะครับเลี่ยงควบคุมได้แล้วนะครับทุกคน มีโอกาสทำให้ศัตรูนะครับเพิ่มพลังงานในการใช้ skill ด้วยอ่ะอย่างเช่นศัตรูใช้ skill หนึ่งพลังงานก็จะต้องใช้สองพลังงานเนาะพอมันใช้สองพลังงาน มันก็จะอาจจะไปติด skill ของเวอร์โก้นะครับอ่าทำให้ต้องโจมตีธรรมดานะครับทุกคนเป็น combo กันนิดนึงนะครับต่อมาเป็น God Cross Arias Mu นะครับอันนี้เอามาโจมตีช่วยเฉยๆนะครับทุกคนอ่าโจมตีช่วยแล้วก็เสริมแกร่งเป็นโล่ด้วยแล้วกันเนาะ โจมตีนิดนึงเสริมแล้วก็เพิ่มโล่ช่วยแพนโดล่านะครับแพนโดล่าตัวนี้อ่าเอามาทำไมนะครับเฮ้ยมัน meta นี่ว่ามันแบบ เฮ้ยคน เริ่มเล่นเยอะนะครับตัวนี้ ก็ถูกนะครับผมเพราะว่าหลังจาก awake แล้วตัวนี้เนี่ย อึดมากเลยนะครับ แล้ว ถ้าเล่นโหมดนี้ด้วยนะครับโดยเฉพาะโหมดชิงผู้นำเนี่ย โอ้เขาเขาไม่เอาตัว ธรรมดาธรรมดามานะครับ ผมก็เลยขอเอาตัวแบบ อ่ะ meta บ้างนิดหน่อยนะละกันนะครับทุกคนสำหรับคอสโมและก็ความเร็วนะครับตามนี้เลยนะครับทุกคนนี่ ใส่เหมือนกันเลยนะครับสี่ตัวนี้แล้วก็ แพนโดล่าจะใส่เป็นฟิลเซียเนาะส่วนเดฟเทลอสใส่เป็นบัตเอลนะครับ ความเร็วผมให้เดฟเทลอสไปสุดเลยนะครับแล้วก็อีกร้อยหนึ่งให้อาเทนาเอ็กคาเมนชั่นนะครับ
世界がそんなにも簡単に変わるとは思わないけど、静かに闇を溶かして歩いて歩いてみようと思う。ゆっくりでも近づけるかな、夢のかけら。
เอาละครับทุกคนและนี่ก็คือทีมที่เราต้องมาเจอกันในคลิปนี้นะครับเมื่อกี้ผมเข้ามา โหมดชิงผู้นำสุ่มทีแรกก็เจอทีมนี้เลยนะครับผมไม่ได้เลือกว่าจะเจอทีมแบบไหนนะครับ ก็ จะได้แบบ ลุ้นๆกันไปเลยนะครับว่าจะเจอทีมแข็งหรือทีมยังไงนะครับทุกคนอ่ะเดี๋ยวให้เดฟเทลอสนะครับสลับความเร็วมาให้ เวอร์โก้เลยนะครับ อ่า ทีนี้ใช้ skill นี้ใส่ใครดีนะครับผม ถ้าเป็นผมนะครับ ผมจะขอใช้ใส่ ซูเกียวนะครับผม เพราะว่าเขาจะตีได้น้อยๆนะครับ ซูเกียวเขาจะตี บ่อยๆนะครับ ถ้าแบบเล่นคู่กับอาร์เทมิสเนาะ แต่ถ้าเอาจริงๆมันเป็นการโจมตีนอก turn นะครับ อารมณ์เหมือนตี auto นิดนึง แต่ว่าถ้าติด skill ของเวอร์โก้เนี่ยมันจะตีได้น้อยลงนะครับผม แต่ว่าโชคร้ายนะครับ เมื่อกี้เรา แหมเอฟเฟกต์ต้านทานเขาเยอะจริงๆนะครับ แล้วทีมนี้ ไม่มีพวกเซราฟีน่าหรือว่าธนาทอสนะครับ ก็ไม่เป็นไรนะครับผม เปิด skill ไปนะครับ ฝั่งนู้นจะให้เพิ่มรับ damage เพิ่มนะครับ แล้วจะใช้พลังงานดีไหม ขอยังไม่ใช้ดีกว่านะครับทุกคน ขอตีธรรมดาไปก่อนนะครับสำหรับอโลนเนาะ เพราะว่าผมจะเก็บพลังงานให้กับอาทิน่าเอ็กคาเมชั่นนะครับ อือหือ มูละโอ้ย เก็บไปสองเลยนะครับทุกคน โอ้โหซุยเกียวเขาไม่ธรรมดาจริงๆนะครับ ถ้าอย่างนั้น ต้องเจอเอลเลียสักหน่อยนะครับ ตีไปเลยนะครับสองครั้ง จงใช้พลังงานเพิ่มขึ้นนะครับพวกเจ้า หืม เดี๋ยวลุยต่อเลยนะครับ ทุกคนจะสังเกตนะครับ ตัวหมองูนะครับ ใช้พลังงานเพิ่มขึ้นนะครับ ทุกคน เป็นลูกศรสีแดงๆชี้ขึ้นนะครับปึ๊บหืม สามต่อหกทุกคนเราจะสู้ไหวไหมนะครับ โอ้โห turn ต่อไปคานอนตีด้วยนะครับ เป็นเรื่องนะไงทุกคน ปึ๊บ โชคดีนะครับที่คานอนใช้ skill สามพลังงานไม่ได้นะครับ ผมจะได้ ใช้ skill ล่องหนใส่แพนโดล่าก่อนนะครับ โอ้โห ไม่ได้เห็นเวอร์โก้โชว์โหดสักเท่าไหร่เลยนะครับ นี่แต่ว่าฮาเดสอโลนเราเก็บไปแล้วนะครับ โอ้โห เกือบ เกือบตายนะครับ โอ้โห เขาได้ตีอีกทีนะครับผม โอ้โห ไม่ธรรมดาจริงๆนะครับสำหรับ skill ของ ก็อดคอร์สคามิวนะครับ เขาจะสะท้อน damage ได้ด้วยนะครับตัวนี้ อ่ะ ผมขอเก็บเจลาบเลยแล้วกันนะครับทุกคน Scarlet Needle นะฮะ โอเค สบายใจแล้ว ปึ๊บ ทางนั้นเขาก็ สู้นะครับ ให้หมองูใช้ skill สู้ด้วย ผมนึกว่าจะ ฮิวอย่างเดียวนะครับ ฟึบ โอเคครับ ตอนนี้ น่าจะเหลือสามต่อสามนะครับ ทุกคนสถานการณ์ตอนนี้นะครับ เราจะ <laughs> ต้องพึ่งบารมีของแพนโดล่าในการชุบชีวิตเพื่อนนะครับ ไม่ได้เห็น skill เวอร์โก้สักเท่าไหร่นะครับ ฝั่งนู้นเขาก็ เก็บเราเร็วเหมือนกันนะครับทุกคน อ่ะ ไอโอเลีย อืม ใช้ skill ไหนดีนะ อ่ะ ขอท่าใหญ่ไปเลยแล้วกันนะครับ ชูล่า เจ้าสังหารเพื่อนข้าหลายตัวเหลือเกินนะครับ ปึ๊บปึ๊บ โอเคนะครับ นึกว่าเขาจะตี เฮ้ย ได้ตีอีกครั้ง อ๋อ ตีตัวเลือดไหลนะครับ ผมมองไม่เห็นนะครับว่าแพนโดล่าเขาเลือดไหลนะครับทุกคน ปึ๊บปึ๊บ โอเคนะครับ เรายังรอดอยู่นะครับทุกคน โอเค ชุบชีวิต เลือกสองตัว อ่า ยังไม่ค่อยเห็นอัศมิตา เราก็ต้องใช้ skill อัศมิตานะครับ ใช้ใส่ เจ้าชูล่าไปเลยแล้วกันนะครับ ทุกคน ตัวนี้มันแสบมากนะครับ เฮ้ย โอ้โห เอฟเฟกต์ต้านทานเยอะซะด้วยนะครับ เอา เอาไปอีกครั้งนะครับ ทุกคนจะสังเกตนะครับ ตรงที่หัวของ คามิวนะครับ แล้วก็หมองูอ่ะเห็นไหมเขาใช้พลังงาน ใช้ skill สองพลังงานไม่ได้นะครับผม มาดูว่าชูล่าเขาจะตายไหมเรียบร้อยนะครับ เก็บเรียบร้อย แล้วก็มิโลปิดงานเลยแล้วกันนะครับ จัดการเพื่อนตัวเองหน่อยนะครับทุกคน อือหือ อึดอยู่นะครับตัวนี้ หรือว่าเราตีเบาวะ ถ้าอย่างนั้น วงล้อระบำเทวะนะครับ เรียบร้อยเก็บไปแล้วนะครับทุกคน เหลือแค่ หนึ่งต่อสามนะครับตอนนี้ อีกสองตัวบั๊กนะครับ ถ้าอย่างนั้น Scarlet Needle นะฮะ
なめた真似をしてくれたな。
แล้วก็อ่ะ ให้มูโชว์ของหน่อยนะครับ
首を叩き落としてやる。
Stardust Revolution ไปเลยนะครับ ว่าจะแรงไหม โอ้โห หมองูเขายังมีอีกชีวิตนะครับ ลุมไปเลยนะครับทุกคน ระหว่างนี้นะครับ ชนะแน่นอนนะครับ turn นี้ มีคอมเมนต์ถามเข้ามานะครับ จากคลิปที่แล้วเนาะว่า เอลซิสกับก็อดคอสชูล่าอัพใครก่อนดีนะครับ จริงๆอันนี้นะครับ
身の程を知れ。
มันขึ้นอยู่กับว่าเราจะอยากได้ตัวแบบไหนนะครับ ถ้า อยากเอาไปผ่านด่านเนาะ ผ่านด่านตีบอส ผมก็แนะนำ ก็อดชูล่าก่อนนะครับ ใช้ง่ายดีนะครับผม ผ่านด่านเร็วด้วยนะครับ ตีบอส damage ก็ดีนะครับตัวนี้ ส่วนถ้าแบบจะเอามาเล่นกับคนเล่น pvp P หรือแข่งอะไรพวกนี้นะครับ ผมว่า เอลซิสก็น่าสนใจนะครับ ตีแรงด้วยนะครับ กว่าชูล่ามันจะเก่งมันก็ โอ้ต้องใช้เวลานิดนึงนะครับ ต้องมีตัวเบิ้ล turn อะไรอย่างนี้ด้วย แต่ล่าสุดชูล่าเขาจะมี Awake Skill แล้วนะครับ อาจจะไม่ต้องเบิ้ล turn แล้วมั้ง อ่ะ อันนี้เดานะครับ จากที่เห็นข่าวมา แต่ต้องมาดูกันอีกทีนะครับว่า skill Awake ชูล่าออกมาเนี่ย มันจะโหดกว่าเดิมแค่ไหนนะครับ แล้วถ้าเอาไปตีบอสเนี่ย damage มันจะเพิ่มมากขนาดไหนเนาะ เพราะว่าตอนนี้ผมก็ใช้ชูล่า ก็อดคอสชูล่าครับ ตีบอสอยู่เนาะ โอเคนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ อาจจะไม่ได้เห็น skill เวอร์โก้มากนะครับทุกคน แต่ก็เห็นตัวอื่นนะครับ นึกว่าจะแพ้แล้วนะครับ ฝั่งนู้นเขาโต้กลับเราดีอยู่นะครับ ตอน turn แรกอะผมนึกว่าจะแพ้แล้วนะครับ แหมจะไปตีเขาทั้งทีนะครับ โดนสวนกลับก่อนนะครับ ถ้าไม่มีบารมีแพนโดล่านี่ อาจจะแพ้นะครับ ก็ถ้าหากว่าใครชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กด support เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ